พระท่านศาสตราจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียรนะครับ องคมนตรีได้เป็นประธานเปิดป้ายศาลาพักญาติเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา พุทธศักราช 2556 นะครับ พระท่านศาสตราจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีนะครับประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานเปิดป้ายศาลาพักญาติเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา พุทธศักราช 2556 ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับโดยเป็นอาคารห้องพักญาติผู้ป่วย2ห้องรวมห้องน้ำด้วยนะครับสำหรับผู้พิการและผู้สูงวัยรวม 8 ห้องได้รับงบประมาณก่อสร้างจากกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 3,403,200 บาทนะครับเพื่อให้บริการแก่ญาติที่มาเฝ้าดูแลผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลหรืออยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับไม่สะดวกที่จะเดินทางไปกับหรือญาติผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติได้เข้าพักเป็นการชั่วคราวในช่วงการรักษาพยาบาลซึ่งจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยลงได้เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ